สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับหมวยและพี่อุ้ยที่ช่อง Amazing YingThai นะคะ ก็หลังจาก ล้างรามาสัก2-3 วีคคือพี่อุ้ยติดโควิดทุกคนทำให้เราต้องพักรบไปพัก ทำคอนเทนต์ไป ตอนนี้หมวยกับพี่อุ้ยก็เลยเอาฤกษ์เอาชัยมาไหว้พระที่วัดพระแก้ว แต่ว่ามันอยู่ระหว่างการทำถนนและก่อสร้าง ตอนนี้เรามาอยู่ตรงแถวหน้าประตู วิมานเทเวศแต่ประตูนี้เป็นประตูทางออก เราเข้าตรงนี้ไม่ได้ แล้วเราเดินตรงไปตรงนั้นนะเพื่ออ้อมทางเข้าตรงนั้นไม่ได้ เราต้องเดินข้ามมาฝั่งมหาลัยศิลปากรแล้วเดี๋ยวต้องเดินตรงไปอย่างเงี้ยตามหมวยมาค่ะ เราต้องเดินตรงไปเลี้ยวขวาเพื่ออ้อมไปประตูทางเข้านะคะทุกคน เข้าลำบากนิดนึงแล้วหมวยกับพี่อุ้ย ก็แวะซื้อพวงมาลัยที่จะไปไหว้วัดพระแก้วนะคะ ที่ปากคลองตลาดคือหมวยกับพี่อุ้ยอ่ะจอดรถ ไว้ที่ปากคลองตลาดก็มันจะมีเสียค่าที่จอดรถ40 บาทตลอดทั้งวันตามหมวยมาค่ะ
บอกว่าพี่เขาจะไปไหนตั้ง
ค่ะทุกคนตอนนี้เราเดินมาจะถึงทางเข้าของวัดพระแก้วแล้วค่ะ ก็เนี่ยทางเข้าเดินอ้อมมาประมาณหนึ่งนะคะ ก็จะมีตอกซอยจากมหาลัยศิลปากรแล้วเข้าซอยมา เนี่ยค่ะไปกันค่ะทุกคน ถ้ามหาราชวังถ้าตามก็น่าจะปิดประมาณสักบ่าย 3:30ร้อนมากทุกคนตอนนี้เหงื่อแบบหมวยไหลไปยัน ขาแล้วอะบอกเลย แดดนี่มันขั้นสุด It's Thailand. This is Thailand is so hot. ไปค่ะ เราจะมาไหว้ทีต้องเดินออกกำลังกาย ไปค่ะทุกคนนั่นค่ะทางเข้า เราเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นโหมดเข้ามาไหว้พระ เดี๋ยวดูโหมดตอนค่ำของเรา ตามหมวยกับพี่อุ้ยมาค่ะทุกคน ก็ผ่านพี่อุ้ยผ่านที่ชุมชนมาแล้วก็จะไป วัดพระแก้วนะคะ ทางเข้าไปทางนี้ค่ะ คือจริงๆอ่ะตอนแรกที่เราต้นคลิปที่เราเปิดอ่ะถ้าตรงนี้เขาไม่กั้นอ่ะ เราเดินนิดเดียวตัดเข้ามาที่นี่ได้เลย แต่เนี้ยเดินอ้อมพอสมควร ตามมาค่ะเนี่ยคือค่ะทางที่ทุกคนเขาจะไปไหว้กัน
นี่อีกหน่อยมีสถานีรถไฟฟ้าตรงนี้เลยนะ
เนี่ยจะมีรถใต้ดินละใช่ที่พี่อุ้ยบอก ถ้ามาเนี่ยหมวยกับพี่อุ้ยจะสบายมาก
อุ้ย
เพราะทุกวันนี้ เดินจากปากคลองตลาดมานะคะทุกคน ฟิตฟิต ส่วนหนึ่งที่เขากั้นเพราะว่าเขาจะทำตัวเนี้ยแหละค่ะรถไฟใต้ดินเพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกทั้งคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติ วันนี้เท่าที่ดูนักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ มาค่ะ ที่นี่เคร่งครัดเรื่องของเป็นวัดที่เคร่งครัดในการแต่งตัวมาก ต้องแต่งตัวเรียบร้อยมากๆนะคะ คือผู้หญิงก็ห้ามแขนกุดหรือเปิดแขน คือหมวยเคยพลาดครั้งหนึ่งหมวยว่าหมวยแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะใส่ผ้าถุงมาด้วยนะ ยังโดนเรื่องแขนแบบมันต้องปิดลงมาอย่างนี้เลย วันนี้ก็เลยกลับจัดเต็ม ถ้าใส่กระโปรงคือต้องยาวเลยเข่านะคะ มาค่ะทุกคน นี่เป็นประตูทางเข้านะคะทุกคนเราก็จะเข้าผ่านตรงนี้เขาจะมีคนตรวจการแต่งกายอีกรอบหนึ่ง
หมวยเห็นเปล่าฝรั่งที่นี่ใส่กางเกงลายเดียวกันหมดเลย
มันซื้อไง
ลายช้าง
น่าจะซื้อข้างหน้า แต่หนูว่ารีบไปไหว้ก่อนที่ข้างในจะปิดแล้วเดี๋ยวมันถ่ายข้างนอกก็ยังพอได้ แต่วันนี้ฝรั่งเยอะจริงๆนะ มันต้องไปซื้อบัตรอีกแล้วว่ะพี่ถึงจะเข้าได้เลย
ไม่ซื้อหรอก
คนไทยน่าจะเข้าได้เลยนะถ้าจะไม่ผิด ทางก่อน
เออ
เนี่ยซ้ายมือ
นี่เป็นสถานที่แรกที่ ตอนเรียนมัธยมอ่ะแล้วมาฝึกภาษาอังกฤษที่นี่นะ
จริงเหรอพี่อะเหรอ
ใช่เพราะว่าคุณครูอ่ะให้มาอัดเทปสัมภาษณ์ฝรั่ง
เออครูสอนดีอะโรงเรียนอะไร
เป็นการบ้านส่ง
จริงจริงแต่ดีเพราะว่าที่นี่อะแบบ
ก็ต้องมานั่งเนี่ยมาหาฝรั่งที่เนี่ยแล้วก็ไปขอเขาสัมภาษณ์แบบว่า10
อ่า ฝรั่งอินเตอร์
นาที
อ่า
ตื่นเต้นมากแบบว่ามปลายอ่ะมสี่มห้ามัน
คนไทยชมฟรีที่เราโอเย Golden Place ทางก่อนเข้าวัดพระแก้วเลยอยู่ในวัดเลยนะคะทุกคน ก็จะมีน้ำดื่มของขายทั่วไปนะคะอันนี้น่ากินนะ
อู้ เมื่อกี้ซื้อมา 20 บาทเอง
มีร้านกาแฟ เรื่องของเรื่องเนี่ยหมวยอยากเข้าห้องน้ำค่ะ
อืม
ห้องน้ำอยู่ข้างนอกพี่เราไปไหว้แล้วกลับมาไหม ต้องเดินอ้อมไปอีกอ่ะ อีกนิดเดียวพี่ใกล้แล้ว ก็ทุกคนคะตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เราจะเข้าไป ข้างในพระบรมมหาราชวังที่จะไปไหว้วัดพระแก้วแล้วซึ่งคนไทยสามารถเดินเข้าไปฟรีแต่ว่าถ้าต่างชาติอะคุณต้องมาซื้อตั๋วซื้อ ticket ตรงนี้เดี๋ยวดูราคากันว่าต่างชาติเสียเท่าไหร่แต่ร้อนมากจริงทุกคน
เฮ้ยขนาดไม่มีแดดนะเนี่ย
เหงื่อ ฮะ
ขนาดไม่มีแดดเนี่ยวันเนี้ย
คือมันไม่มีลมไงหมวยจะเป็นหมูอบแล้วเนี่ย มันคือตรงป้ายค่ะ อ๋อ คนคะเราก็มาอยู่ที่วัดข้างในวัดพระแก้วแล้วเนี่ยค่ะก็จะมีโบสถ์แต่เราจะไปไหว้โบสถ์ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราเดินตามหมวยมา ค่ะหมวยกับพี่อุ้ยก็ได้ไหว้ หมวยนั่งหมวยใส่มาที่วัดหมวยกับพี่อุ้ยก็ได้ไหว้วัดพระแก้วแล้วนะคะไม่รู้พี่อุ้ยจะซูมได้เห็นหรือเปล่าข้างในเขาห้ามถ่ายรูป ก็เราไหว้เสร็จแล้วเอาพวงมาไปไหว้เพื่อขอพรละก็เดี๋ยว ก็คงอาจจะถ่ายรูปข้างนอกด้วยนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมูฟละเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากแล้วก็ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆจริงๆค่ะทุกคน ไปค่ะ พี่อุ้ย อันนี้เป็นรูปปั้นหินอ่อนที่เคยมีข่าวออกว่าที่ขุดเจอตอนที่จะสร้างรถไฟใต้ดินนะคะ ก็จะมีตั้งตามจุดต่างๆอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะสวยมากเลยนะทุกคน คือ ดูลักษณะรูปลักษณ์แล้วอะยังดูคงสภาพดีอยู่เลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราเดินดู เราไปไหว้ขอพรเสร็จแล้วค่ะทุกคน
วันนี้ชาวต่างชาติเยอะมาก
เยอะแบบเยอะจริงๆวันนี้แบบ foreigner เยอะมาก ทางออกคือทางนี้ เนี่ยค่ะรูปปั้นหินอ่อนมีเยอะมากเลย ดูขลังอะดูแบบเก่าและโบราณอะ เนี่ยค่ะ ถ้าเทียบกับแบบสมัยก่อนนี่ต้องปั้นเก่งมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นรูปเป็นร่างแบบพอให้เราจินตนาการได้เลยนะคะเนี่ยว่าแบบเป็นผู้หญิงใส่ชุดอะไรยังไงค่ะ นี่ก็กำลังจะเดินไปหาทางออก
整体的妖魔是谁呢？你看一下，它是一个身份，相当手多头多了啊，这个是一个妖怪的身份，他们
แต่เขาก็เลือกมุมวางนะ อันนี้ก็จะเหมือนเป็น วางตรงประตูทางเข้า นี่ก็เต็มเลยค่ะเนี่ย โอ้ตรงนี้เพียบเลย ที่นี่นี่คือแม้กระทั่งถังขยะก็ยังทำแบบน่ารักมากเลยนะ ดีไซน์แบบว่า คือเหมาะเป็นวัดหลวงจริงๆ คือการดีไซน์ดูอนุรักษ์เป็นความเป็นไทยแล้วก็สะอาดสะอ้านมากค่ะ ห้องน้ำก็สะอาดนะทุกคน จำชื่อร้านไม่ได้แล้วเนี่ย The Coffee Club ค่ะทุกคนเราก็ ไหว้พระที่วัดพระแก้วเสร็จใช่ไหมคะ อากาศวันนี้ต้องบอกเลยมันร้อนแบบร้อนสุดๆ ก็เลยเดินจากวัดพระแก้วมาที่ ท่า อะไรวะพี่
ท่ามหาราช
ท่ามหาราช นะคะ เราก็มาอยู่ร้านชื่อThe Coffee Club นะคะ ก็มาหาน้ำกินก่อนที่จะไป ร้านที่เราตั้งใจว่าจะไปกินมื้อเย็นแต่ร้านนั้นน่ะเปิด4 โมงก็ หมวยกับพี่ก็สั่งเซตนี้ค่ะ มันเป็น new set menu ก็จะมีชุดสปาเกตตี้แล้วก็มีเหมือน appetizer แล้วก็น้ำ ก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในเซตก็จะมี 3 อย่าง เซตนี้ราคา 299 บาท เราก็เลือกสปาเกตตี้เบคอนไวน์ขาว แล้วก็ซีซ่าสลัด แล้วก็ลิ้นจี่กุหลาบโซดา นอกจากนี้ใครยังไม่เคยเป็นสมาชิก ถ้าคุณสแกนก็ไปที่โต๊ะเขาจะมีให้สแกนค่ะ คุณก็จะได้กาแฟฟรี1อัน ก็อันนี้หลังจากที่เราไปไหว้พระมาก็เลยมาสั่งอาหาร กินก่อนที่เราจะ ไป drink นะคะ ยังไงวันนี้หมวยก็ฝาก คอนเทนต์ไหว้พระ อย่างเรียบร้อยและสวยงามของเรา FC ไม่ต้องตกใจค่ะ มี direct มาบอกว่า เอ้ยหายไปไหน อย่างที่บอกพี่อุ้ยติดโควิดไปเราก็เลยต้องพัก ฝืนแต่หมวยไม่เป็นนะทุกคนซีซั่นนี้หมวยยังรอดยังไงก็ฝากคอนเทนต์ดีๆฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ Channel Amazing YingThai ด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะ